เอาละ เอาแล้ว โดนนะครับ ต่อไปนะตีต่อตีต่อเอาละ เอาแล้ว โดนอีกแล้วนะครับ สายนะครับ มาละโดน อ่าโดนนะครับ ตัวนี้ละมั้งเนี่ยวันนี้มากันสไตล์เดิมนะครับกับ Texas Rig งานเล็กนะครับ Texas Rig งานเล็กนะครับเอ่อจะมาตกปลา น้อยนะครับแบบ ยู แอล อ้าว ดับเบิลยู แอล นะฮะก็ น้ำวันนี้นิ่งนะครับ ลม ลมค่อนข้างนิ่ง เรายังพอตีเลาะตะลิ่งได้นะฮะก็วันนี้เราจะมาตีเลาะตะลิ่งนะครับ เลาะตะลิ่ง กับงาน ยู แอล นะครับ Texas Rig ยู แอล นะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูกันว่า จะได้ตัว หรือเปล่านะครับวันนี้ อ่ะกัดแล้วนะฮะกัดแล้วนะครับ อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ ลองเช็คสายก่อนนะ อ๋อกัดอย่างเดียว กัดอย่างเดียวนะไม่กลืนนะ กัดอย่างเดียวไม่กลืน เออ เกือบหลุดนะครับ กาดเกือบหลุด แต่ว่าไม่กลืนไม่โดนนะ เอาใหม่ย้ำนะครับย้ำอ๋อข้างหน้ามีตัว เราอาจจะต้องเสี่ยงวัดเลยเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า มันจะกลืนหรือเปล่านะ เอาละ เอาแล้ว โดนครับ นี่ โดนเลย เสียงวัดเลยนะครับ ชะโด นี่ครับชะโดสวยๆ ปล่อยกลืนไม่ได้นะครับชะโดต้อง นี่ครับชะโด งาน Texas rig นะครับนี่ โดนมาแล้วกัด ตุบเลยนะครับ งาน Texas rig ยู แอล นะครับกับงานชโด แบบผิดคิวนิดนึงครับจะตั้งใจว่าจะมาเอาปลาเล็กปลาช่อนนะแต่ก็โอเค ต่อไปนะตีต่อตีต่อเอาละ เอาแล้ว ว่าแล้วมียวบนะครับ ช่อนนะครับช่อน รอบนี้ช่อน นี่นะฮะ งานปลาช่อนนะครับงานปลาช่อน ยู แอล นะฮะงานเล็กๆนะครับสนุกสนุกนะครับ พอได้สนุกสนุกนะฮะ งานเล็กๆนี่นะ กับ Texas rig โอเค ไปต่อครับ โดนอีกแล้วนะครับ โดนมาอีกแล้วนะครับ โอ้ช่อนไซส์นี้ ช่อนไซส์นี้กำลังโหดนะฮะ ช่อนไซส์นี้กำลังโหด กับ Texas rig นะครับ งาน Texas rig วันนี้ เอาเรื่องอยู่นะงาน Texas rig วันนี้ นี่นะฮะ ช่อน ไซส์โหด ไซส์กำลัง ไซส์กำลังกัดนะครับ เริ่มนะครับ เหลี่ยมนี้ก็สวย โอ้โห กัดเลย กัดเลยโอ้โหหลุด อ้ยา ดุดุนะดุ อืม อะไรกันเนี่ย นี่เหยื่อเกือบหลุดเลยนี่ นี่ ใหม่ครับเกี่ยวไหม ลักษณะนะครับหมายข้างหลอดตะลิ่งอย่างเงี้ยอุ้ย ตัวใหญ่ หมายหลอดตะลิ่งนะครับข้างๆทางก็จะมีท่อมีอะไร โอ้เมื่อกี้นี้ตัวใหญ่ ยวบตรงนี้เลย แต่ไม่เป็นไรครับเราถ้าเราโดนเราก็อาจจะเก็บไม่จะเอาไม่ได้นะ ยวบแล้วข้างท่อ กัด กัดแล้วโอ้โหหลุด ฮะ ดูนะ หลุดอีกแล้วนะ นี่ เหยื่อปิ้นลงมาเลย อ่านึกว่ากัดอยู่แล้ว นึกว่ากัดอยู่แล้วนะครับ ในวัดอาจจะเป็น ช่อนไซส์ไม่ใหญ่นะช่อนไซส์น้อยมันเลย กัดแล้วไม่ค่อยกลืนนะ มีเหลี่ยมนี้นะเหลี่ยมนี้มันมีตัวอยู่ ไม่ได้ตก เอาใหม่นะ เอาใหม่นะครับ ตัวเมื่อกี้น่าจะ ลงไปนะเอา โอ้ย กัดไม่โดน นี่ครับก็ ถ้าเล่นงานเท็กซัสนะเป็นเบ็ดซิงเกิลเบ็ดซิงเกิลมันจะ ปลามันจะ ถ้ากัดไม่โดนก็คือไม่โดนนะมันจะไม่ค่อยระแวง เรามีโอกาสรอบต่อไปถ้าเราวนกลับมาเนี่ยมันก็อาจจะกัดซ้ำได้แต่ถ้าเป็น เหยื่อพวกเหยื่อแข็งๆว่าอะไรมันก็ข้อข้อดีของมันคือ มีโอกาสติดสูงกว่านะครับแต่ว่าข้อเสียคือ มัน จะเข็ด พอกัดโดนอะไรแข็งๆมันก็เข็ดนะฮะ อ่ายังยวบอยู่ยังยวบอยู่ ยังยวบอยู่นะครับตรงกระติกน้ำ ก็เหมือนเป็นที่หลบภัยมันนะ ตรงกระติกน้ำ โอ้ เนี่ยกัดไม่โดนโอ้ หางขาดหางขาดไปเลยครับเอ้ยอิ่มไปแล้วมั้งเนี่ยมือนี้ หางขาดไปแล้วเดือดจัดนะเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ ขอโดนอีกตัวนึงนะครับแล้วก็จะเปลี่ยน สายนะครับ มาละโดน ช่อนน้อยนะครับช่อนน้อย ขออีกตัวหนึ่งเราเราก็จะเปลี่ยน นี่นะฮะ คือทิกสลิกน้ำเดี๋ยวเปื่อยแล้วครับโดนไปหลายโดนกัดไปหลายตัวแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสายตัวนี้นะฮะ สามอีกไม้ครับสามอีกไม้ เพื่อจะมีตัว เหลี่ยมนี้เลยนะครับเหลี่ยมนี้เลย เอ๊ะทำไมน้ำมันนูนๆงั้นวะ ซ้ำ ย้ำนะครับน้ำเหมือนมันนูนๆเหมือนจะมีปลาอย่างไงไม่รู้ สามไปสามนะน่าจะไม่มีละ ออกซ้ายหน่อยนะครับเฉียงออกซ้าย เหลี่ยมนี้ อื้ออื้อ มีกัดนะมีกัดนะ เอาใหม่นะซ้ำใหม่ซ้ำใหม่ มีกัดนะครับตรงใบ ขาวๆนี่เลยสวย อ่าโดนนะครับ โดน นี่ ขึ้นมาแล้วนะครับวันนี้งาน ช่อนนะครับ ยู แอล นี่นะครับงาน ยู แอล ปึ๊บ ตีขึ้นฝั่ง มีปลา อยู่นะครับ อยู่ อยู่แล้วนะครับ อยู่ติดอะไรชะโด ชะโดน้อยเอ้ยชะโดน้อยนะฮะ นี่ ชะโดน้อย มาอีกแล้วนะครับ นี่ชะโดน้อยได้มาสองตัวแล้วนะวันนี้ กับงาน Texas Rig นะฮะ นี่ครับงาน Texas Rig ฟรีนี่ ดุนะครับเห็นตัวเท่านี้ดุนะฮะ นี่นะงาน กับงาน ยู แอล นะครับ กับงาน ยู แอล เวท คันที่ นี่นะครับสอง แปด นี่นะครับ ไปต่อนะครับเหลี่ยมเดิม เพื่อจะ มีแถมอีกสักตัวนะฮะ อ่าอ่า อ่าไล่อยู่ ไล่อยู่นะเมื่อกี้ โดนมาอีกแล้วนะครับ โอ้โหวันนี้เดือด วันนี้เดือดนะครับเดือด วันนี้เดือดจัด <laughs> นี่นะครับงาน Texas Rig แบบเดือดเดือดนะครับ Texas Rig แบบเดือดเดือด งาน Texas Rig ดูนะครับ นี่เหยื่ออยู่นี่ เป็นงาน ยู แอล นะฮะ นี่ ไปต่อเหลี่ยมเดิมนะครับ จะมีตัวที่สามไหมเหลี่ยมนี้สองตัวไปแล้วนะฮะ จะมีตัวที่สามไหมเดี๋ยวลองดูนะ โอ้โห ได้อย่างสั่งจริงๆเดือดนะครับ โอ้ งานนี้ โอ้โหวันนี้เดือดจริงๆนะเดือดจริงๆ วันนี้ถ้านับจำนวนตัวก็ สามตัวไปแล้วนะช่องนี้ชะโดหนึ่งช่อน ได้กับงาน Texas Rig นะครับ นี่นะครับงาน ยู แอล กับ Texas Rig นะครับ เริ่มเดือดเลยนะเนี่ย สามตัวไปแล้วนะครับ ลองดูดิจะมีตัวที่สี่ไหม เหลี่ยมเดือดเลยนะ สามตัวไปแล้วเหลี่ยมนี้ อ่า เกี่ยวใหม่นะเมื่อกี้นี้ ใกล้จัด ไม้นะครับขอแค่เข้าเป้าโอเค ถ้าไม่เอาก็ เอาอีกแล้ว โอ้โหเหลี่ยมเดียวจริงๆไง เยอะเกิน เยอะเกิน เหลี่ยมนี้เยอะเกิน เพิ่มไซส์ด้วยนะ เหลี่ยมเดียวสี่ตัวแล้วนะ ตอนนี้ ไซส์ใหญ่ขึ้นด้วย นี่นะ โอ้โห ไซส์ใหญ่ขึ้นด้วย หลังวันฝนตกนะครับปลากัดเดือดมาก นี่นะไซส์ ประมาณข้อมือนะ นี่ไซส์ประมาณข้อมือ นี่นะ ประมาณข้อมือนะปลาช่อนไซส์สวยนะ ประมาณข้อมือ นี่นะครับ ด้วยงานอ่า Texas rig นะครับ Texas rig ช่อนไซส์สวยกับรอกเบอร์พันแล้วก็คัน weight สองแปดนะอยู่ในหญ้าจะมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่นี่ช่อนไซส์สวยกับ Texas rig นะ มือนะเหลี่ยมซ้ายมือตอนแรกมันมีโอ้โห มีตัวขึ้นอยู่ โอ้ โอ้ โอ้มีตัวนะฮะ เอาใหม่ย้ำนะ ย้ำ เพราะหมายมันข้างป่า อย่างเงี้ยป่าทูบเนี่ยมัน สวย โอ้โห ไล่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  ย้ำอีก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  ทีนี้ไล่อยู่นะ ลมก็พัด แต่ดีนะพัดเข้า ตะลิ่ง อ๋อ ไล่ไปสองรอบ ไม่รู้ตัวเดียวกันหรือเปล่านะ เอาปาดออกมาข้างนอกบ้าง ซ้ำนะครับมีตัว มีตัวนะมีตัว โดนอีกแล้วโอ้ย เท็กซัสนะครับห้าตัวแล้วอันนี้จะผอมๆหน่อย แต่ก็ได้อยู่ นี่นะครับ โอ้งานเท็กซัส จริงนะวันนี้เดือดจริง นี่นะครับเดือดจริงวันนี้ ดูดิโอ้ย เดือดมากนะครับงานเท็กซัสลิก มีแต่เขาตีกบยางกันนะครับก็เปลี่ยนสไตล์บ้างนะครับเพราะว่า ปลามันเห็นจนชินแล้วกบยางแล้วก็ต้องเปลี่ยน งานมาเป็นงานอื่นบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปต่อนะครับโอ้เหลี่ยมนี้บ้าบอเลยนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวา เอาหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวตรงนี้ อีก ลองอีกสักสองไม้นะครับก็เดี๋ยวจะย้าย ย้ายย้ายเหลี่ยม ไปเหลี่ยมอื่นบ้างนะ เหลือไว้คนอื่นตกบ้างนะครับตรงนี้ ถ้ายังมีอยู่นะ อืม ปลาอะไรอ่ะ ปลาอะไร ซ้ำนับซ้ำ ปลาอะไรกัดอะไรไม่รู้ อีกไม้นึงนะ ไม่กินก็เลิก เฮ้ย โอ้โห ขาด <laughs> สับจนขาดเลยนะครับ โอ้ กีนี้สับกระจุยแล้วนะครับสายขาดไปแล้ว เดี๋ยวลองย้ำนะครับ ไม่รู้จะเอาหรือเปล่านะ สับกระจุยเลยนะสายกระจุยเลย เดี๋ยวเหยื่ออันนี้ก็ไม่รู้จะเอาหรือเปล่า วิ่งนะครับสับไปขาดเลย แล้วก็แต่ว่าสายใช้งานมาอย่างหนักด้วยนะ มันก็เลย มีโอกาสพลาดได้ <laughs> สับสายขาดเลยนะ ตัวนี้ละมั้งเนี่ย กัดแล้วกัดซ้ำ โอ้โห จะโด โหดจัดนะครับเมื่อกี้เอาเหยื่อเราไปกินแล้วนะครับไม่รู้อยู่ในท้องมันหรือเปล่า เฮ้ โอ้โห ไซส์นี้น่าจะไม่ได้มีตัวเดียวนะเมื่อกี้ กัดแล้วกัดอีกกัดแล้วกัดอีกนะครับ ก็เดินเกือบครบรอบนะเดี๋ยวเราไปตรง ที่ปลาน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมอีกหน่อย เหยื่อตัวนี้ไม่ค่อย โดนแล้วนะนี่ช่อนอีกหนึ่ง จะบอกว่าไม่ค่อยเล้าก็โดนอีกแล้วนะ <laughs> ดูเท็กซัสตัวนี้จะบอกว่าไม่ค่อยเล้าปลากัดดีนะนี่งาน Texas rig อีกแล้ววันนี้ Texas rig อย่างเดียวเลยนะ ปลายางหนอนยาง วันนี้นะครับคงพอ ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไป ดูปลารวมกันนะครับว่าวันนี้ได้ปลารวมเท่าไหร่นะครับนี้ ตอนนี้ดู ผลงานนะครับเก็บงานวันนี้ กับชุด กับชุด ยู แอล นะครับ นี่นะครับสำหรับวันนี้น่าจะเกือบสิบ นี่นะ กับชุด ยู แอล วันนี้นะครับ ชุด ยู แอล Texas Rig นะครับ ก็วันนี้สรุปกับงานวันนี้นะครับที่ เราลงไปตก ปลาด้วย Texas Rig นะครับปลาน้อยนะฮะ ก็พอได้ตัวอยู่นะครับเดี๋ยวเราลองมา ดูกันนะครับว่า ได้เท่าไหร่นะครับ ถือว่า ใช้ได้นะครับใช้ได้วันนี้ นี่ชโด โดสามตัว ช่อน นี่ครับ จะโดสามตัว โดสามตัวนะครับ โดสาม ช่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า โอ้ทั้งหมด สองสี่หกแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัวนะครบโหลพอดีวันนี้นะครับ นะครับกับงาน Texas Rig วันนี้นะครับตอนเช้า กับคัน ยู แอล นะครับ ก็ผลงานของวันนี้นะครับก็สิบสองตัวพอดี นะครับ นี่ กัดเดือดวันนี้กัดเดือดนะครับ ชะโดสาม ช่อนสิบ เอ่อช่อนเก้านะครับ